สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะตัวนี้นะคะเป็นสินค้านะคะเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเต้าเจี้ยวเมืองจีนนะคะ เต้าเจี้ยวเมืองจีนตัวนี้นะคะ เป็นกระปุกนะคะ เป็นกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะคุณลูกค้า ส่วนฝาด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ นี่เขาจะเป็นวันผลิตนะคะ ไม่ใช่วันหมดอายุนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะให้ดูก่อนนะ นี่ดูด้านนอกขวดนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเม็ดเต้าเจี้ยวเลย ตัวนี้น่าทานมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะแอดมินก็เลยว่าจะไปลองผัดผักบุ้งดูนะคะ นี่แล้วดูด้านในนะ อือหือ เห็นแล้วแบบว่าดูน่าทานมากเลยนะคะ เป็นเม็ดๆเลยนี่นะคะ เดี๋ยวจะตักเนื้อให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆ นี่นะคะ เอาไปผัดผักบุ้งผัดผักได้นะคะ แล้วก็สนใจยังไงนะคะ กดสั่งซื้อที่ร้านมาดามชิคช็อปหรือว่าร้านแม่จ๋าช็อปนะคะ เข้าไปที่หมวดวัตถุดิบนะคะ หรือว่าหมวดอาหารนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเข้าไปที่หมวดนั้นเพื่อให้ลูกค้านะคะ หาสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ และตอนนี้นะคะ ร้านมาดามชิคช็อปร้านแม่จ๋าช็อปนะคะ ใน Lazada นะคะ มีส่งฟรีนะคะ ทางร้านช่วยค่าส่งให้ลูกค้านะคะ สี่สิบบาทนะคะ คุณลูกค้ากดที่รูปรถสีเขียวนะคะ จะได้ save เงินไปได้ สี่สิบบาทเนาะ สนใจยังไงกดสั่งซื้อที่ Lazada Shopee นะคะ ร้านมาดามชิคช็อปร้านแม่จ๋าช็อปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ